วันนี้มาทานสุกี้ยากิร้านโปรดค่ะ แล้วก็ต้องเซอร์ไพรส์ว่าเขามีซูชิระดับโอมากาเสะในราคาเริ่มต้นแค่คำละ สามสิบ บาทเสิร์ฟด้วยล่ะทุกคน ที่นี่คือ Hitori sukiyaki เอกมัย สิบสอง นะคะ เขาจะเสิร์ฟเป็นสุกี้ยากิพรีเมียมสไตล์คันไซแท้ดั้งเดิม มี master chef คอยทำให้เราทานด้วยความประณีตพิถีพิถัน ทานแล้วฟินแสงออกปากเลยล่ะค่ะ แต่ขอพูดถึงซูชิของเขาก่อนเลยนะคะ เพราะว่าแบบประทับใจสุดๆ ราคาดีมากค่ะทุกคนเราเลยจัดมา สิบ คำเลยค่ะ อย่างโคฮาดะคำนี้ สามสิบ บาทเองอะอุนางินี่ก็ หกสิบ บาทเองนะ แล้วคือวัตถุดิบเขาใช้แบบเกรดโอมากาเสะเลยค่ะ เลิศมาก และในส่วนของสุกิยากินะคะ วันนี้เราสั่งเป็นวากิว เอ ไฟว์ chuck roll แล้วก็หมูไอเบริโกค่ะ ดูลายเนื้อสิทุกคนมันสวยมาก เชฟ master เขาจะจัดการทำให้เราทานนะคะ จุดเด่นของเนื้อที่นี่คือจะไม่ผ่านการแช่แข็งใดๆเลย ก็จะทำให้รสชาติของเขาชัด กลิ่นหอมแล้วก็รสสัมผัสละมุนสุดๆ ยิ่งจิ้มไข่ไก่พรีเมียมจากญี่ปุ่นคือเด็ดเลยค่ะ ส่วนหมูไอเบริโกนี่ก็ดีงามไม่แพ้กันเลยนะคะ นี่นั่งดูเชฟทำเพลินมากเลยค่ะ พอสุกออกมาแล้วเนี่ยเนื้อเด้งสีชมพูสวยเลย คนที่ชอบทานหมูอันนี้คือแนะนำเลยนะคะ ว่ามาเราต้องสั่งค่ะ ในเซตสุกี้ยากิเนี่ยก็ยังมีเครื่องเคียงต่างๆ รวมไปถึงมินิด้งแล้วก็ไอศครีมยูสึให้ด้วยนะคะ อิ่มอร่อยสุดๆเลยค่ะ และขอป้ายยาสุดท้ายกับวาฟูแฮมเบอร์ก trio set เมนูที่กำลังฮิตเลยค่ะ เสิร์ฟมาบนกระทะร้อนแล้วเชฟก็ขูดชีสใส่ให้แบบจุกๆ ทานกับข้าวแล้วก็เครื่องเคียงต่างๆ อร่อยมากเลย ใครที่เป็นสายสุกี้ยากิสไตล์ญี่ปุ่นแล้วก็ซูชิ lover ห้ามพลาดร้านนี้เลยนะคะ Hitori sukiyaki บอกเลยว่าที่นี่ตัวจริง